กมธ.งบประมาณแถลงความคืบหน้าถกงบประมาณใช้เวลาแล้ว สิบหก วันฟากคณะอนุประชุมครั้งแรกเลือกตำแหน่ง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่รัฐสภานายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและโฆษกคณะกรรมาธิการ กมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แถลงผลการประชุมว่าในการประชุมที่ผ่านมาใช้เวลา สิบหก วันรวม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมง โดยมีหน่วยงานงบกลาง สิบเอ็ด รายการ สองร้อย หน่วยงาน สิบห้ากองทุนร้อยละ เจ็ดจุดสี่ห้า โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมในแต่ละคณะอนุมีการประชุมนัดแรกเพื่อเลือกตำแหน่งต่างๆอาทิประธานคณะอนุ รองประธานคณะอนุ ทั้งนี้จะมีการเผยแพร่ข้อมูล ความคืบหน้าการประชุมของแต่ละคณะอนุกรรมาธิการผ่านทางเว็บไซต์คณะอนุอีกช่องทางหนึ่ง อย่างไรก็ตามเฉพาะคณะอนุ ข้อสังเกต จะมีการนัดประชุมครั้งแรกในภายหลัง นายอนุสรณ์กล่าวว่าสำหรับการพิจารณามาตรา สิบห้า กระทรวงคมนาคมที่ประชุมคณะกมธ.มีการพิจารณาและแสดงความเห็นในประเด็นต่างๆต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบในด้านเส้นทางการคมนาคม ดังนี้กรณีกรมทางหลวง ไฟส่องสว่างสาธารณะบนถนนที่เป็นจุดเสี่ยง ทางลาดเอียงทางเขาและหน่วยงานไม่มีการขยายเขตไฟฟ้าไปยังพื้นที่ดังกล่าว ควรมีการนำไฟโซลาร์เซลล์มาใช้เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ โดยกรมทางหลวงชนบทควรมีมาตรการและแนวทางการช่วยเหลือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อดูแลถนนที่หน่วยงานถ่ายโอนมา นอกเหนือจากการจัดฝึกอบรมด้านความรู้ช่างให้กับบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพิจารณาลดความซ้ำซ้อนราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น รวมการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งขึ้นทางด้านการพัฒนากำลังคนและงบประมาณของท้องถิ่น นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่าสำหรับการรถไฟแห่งประเทศไทยการจัดสรรงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดในสัดส่วนที่เหมาะสมโดยกำหนดตัวชี้วัดจำนวนผู้โดยสารและปริมาณการขนส่งสินค้า เพื่อให้การใช้งบประมาณเป็นไปด้วยความมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยมีแนวทางการเพิ่มรายได้ โดยการขยายโครงข่ายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ซึ่งส่วนนี้จะทำรายได้เพิ่มขึ้นและมีการเดินทางเพิ่มขึ้นในระบบรถไฟฟ้า และมีความสะดวกในการเชื่อมต่อระบบขนส่งรถมวลชนระดับรอง ทั้งนี้หน่วยงานมีแนวทางการบริการเชิงพาณิชย์เช่นการให้บริการที่จอดรถการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ